สวัสดีค่ะ Kapiew101 Lifestyle Channel นะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ เบิ่งเวลา เบิ่งเวลาสิบ่ายโมงแล้วนะคะพ่อบ้านบ่อยู่นะคะพ่อบ้านไปพาลูกชายไปแข่งฟุตบอลนะคะ อยู่ในทีมหมู่ลูกชายก็ไปนำตอนแรกแม่บ้านก็ถามว่าให้ฉันไปนำบ่ว่าซั่นเพิ่นเลยว่าเด็กน้อยไปนำอีกสองคนเป็นสามคนกับลูกชายกับสี่กับเพิ่นจังซี่นะ มันสิบ่มีหม่องนั่งก็เลยเออบ่ไปดอก ตอนแรกว่าสิไปเล่นต่างเมืองนำนี่ล่ะก็เลยบ่ไปเมื่อคืนนี้แม่บ้านก็เฮ็ดงานนะคะ คืนนี้ก็สิเฮ็ดแต่ว่าสิทำ full time นะคะ full night 12 hour shift จังซี่นะเมื่อคืนเฮ็ด 8 hour shift มีคอมเมนต์เพื่อนเพิ่นว่าเนาะว่าเพิ่น <laughs> ว่าเพิ่นติดตามแล้วเพิ่นอยากให้เฮ็ดคลิปแนะนำตัว <laughs> แม่บ้านเลยว่า แนะนำตัวคือยังสมัครงานเนี่ยบ่ Hi <laughs> my name is Cecily Earl. <laughs> I come from Thailand. <laughs> แม่บ้านก็เฮ็ดคลิป โอ้ย โดนแล้วนะคะ โดนละตั้งแต่ปี 2015 มั้ง ปี 2015เฮ็ดคลิปวิดีโอแม่นปี 2015เฮ็ดคลิปวิดีโอ อยู่ใน YouTube ตั้งแต่ลงใน YouTube จังซี่นะเฮ็ดมาโดนหลายปีแล้วนะคะ คิดว่าตั้งแต่ปี 2015 ในคลิปวิดีโอแม่บ้านมีสองเป็น 2,000 กว่าคลิปนะคะ 2,000 คลิปวิดีโอนะ 2,000 กว่าพุ่นล่ะแต่ก็บ่ได้ดังอิหยัง <laughs> กระตึบกระตึบกระตึบไป แม่บ้านชื่อปิ๋วนะคะ เป็นชื่อปิ๋วชื่อเล่นชื่อปิ๋วบางคนเพิ่นก็เอิ้นแต่ติ๋วเอิ้นแป๋วเอิ้นหยังไปแต่เอ๊ะลืมตะกี้แม่บ้านก็แทนแต่เจ้าของว่าแม่บ้านแม่บ้านคิดว่าเจ้าของอายุหลายแล้วก็เลยแทนว่าเป็นแม่บ้านคันเอิ้นเจ้าของว่าแม่บ้านก็สิถามว่าไปเฮ็ดงานเป็นแม่บ้านแถว <laughs> ก็บ่เนาะแต่ว่าก็สิมาว่าปิ๋วจังซั่นปิ๋วจังซี่ก็มันก็จั่งใดอยู่เนาะจั่งซี้นะตอนมาเฮ็ดคลิปก็อายุ30กว่าแล้วจั่งซี้นะก็แทนเจ้าของว่าแม่บ้านแล้วเป็นกลางๆดี เป็นคนร้อยเอ็ดนะคะ เป็นคนร้อยเอ็ด อันคันเว้าเรื่องร้อยเอ็ดอยู่อำเภอใดก็อยู่อำเภอเมยวดี แต่ว่าคันสิว่ารู้จักผู้นั้นรู้จักผู้นี้บ่ได้อยู่บ้านโดนแล้วนะคะ โดนแล้ว แม่บ้านซุมื้อนี้ก็มีคลิปวิดีโอเมียฝรั่งจั่งซั้นจั่งซี้ย้ายมาหลายมานี่เนาะแม่บ้านนี่แม่บ้านได้มาอยู่อังกฤษตั้งแต่ปี 2004 นะคะ ปี 2004 ว่าซั่นเถาะหลายปีแล้วนะคะ แม่บ้านมาตั้งแต่ตอนนั้นแม่บ้านอายุ 26 ปีนะคะ ตอนนี้ก็อายุปีนี้เนี่ย 45 ปีแล้วนะคะ มาอยู่หลายปีแล้วว่าไง มันก็เลยแบบ มันก็บ่เป็นอะไรใหม่ๆ ลูกก็ใหญ่แล้ว ลูกก็เริ่มใหญ่เริ่มหยัง ตั้งแต่เบิ่งคลิปเก่าๆ จั่งซี้ก็สิมีลูกมานั่นนำนี่คลิปอยู่ แต่ว่าพอดีเขาใหญ่แล้ว เขาก็มีความเป็นส่วนตัวของเขาใหญ่ขึ้น เด็กน้อยก็สิเปลี่ยนดอก เขาก็สิว่าเขาบ่อยากให้ถ่ายคลิปวิดีโอเขาจั่งซี้นะ พ่อบ้านก็เป็นจั่งซี้แต่ใด ลาวก็บ่มาอยู่ในคลิปวิดีโอแม่บ้านดอก คันบ่ไปถ่ายไปเที่ยวไปนั่นไปนี่ จะคิดว่าลาวสิมานั่งเว้านำแม่บ้านหรือนั่งกินข้าวคู่กันนี่ ว้าย แม่แบบไม่เคยทำ แบบหมายถึงว่ากินข้าวนำกันอยู่เฮือนนี่เฮ็ดอยู่ แต่ว่าสิมาเฮ็ดถ่ายคลิปวิดีโอกินข้าวนี่บ่เคยมี ถึงสินี่แม่บ้านก็รู้สึกว่า อุ๊ย ลาวแปลกอะ <laughs> สามีฉันเป็นหยังเนี่ย แบบลาวบ่แม่นคนจั่งซั้นจั่งซี้นะ ผู้อื่นเขาก็ดีดีหลาย เห็นเมียเฮ็ดคลิปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็มามีส่วนร่วมมาส่งเสริมเฮ็ดคลิปวิดีโอนำกัน เฮ้ย ลาวว่าลาวบ่จำเป็น ลาวว่า ฝรั่ง ฝรั่ง <laughs> แฟนแม่บ้านสิบ่คือผู้อื่นเขาจั่งซี้นะ สิเป็นสิ คือจะง่ายอยู่ ง่ายกับลูกกับเมีย แต่ก็บ่ง่ายกับผู้อื่นจั่งซี้นะ บ่ง่ายแนวจั่งซี้ ลาวว่าหน้าที่การงานลาวนำนี่ล่ะ ลาวเลยบ่อยากมาให้คนรู้จักจั่งซั้นจั่งซี้นะ แม่บ้านก็ เออ โอเค ที่แม่บ้านเฮ็ดคลิปวิดีโอนะ แม่บ้านเฮ็ดคลิปวิดีโอตอนนั้นมีแรงบันดาลใจ ตอนนั้นช่วงก่อนหน้านั้น ตั้งแต่มาอยู่ใหม่ๆ เนาะ เว้าว่าคลิปแนะนำตัวเนาะ อยู่ตั้งแต่ปี 2004 เนาะ 2003 รู้จักกันกับแฟน 2004 ได้มานี่ ตอนนั้นมือถือแม่บ้านใช้ก็ยังเป็นโนเกีย 3310 นี่โมเดิร์นคักเด้สัก โนเกีย 3310 แล้วก็มาโซนี่ แบล็คเบอร์รี่อิหยังซี้นะ อิหยังก็ไอโฟน อิหยังก็ฮ้อมกะมีมาจั่งซี้นะ บาดมาตอน แม่บ้านก็มีไอโฟนตอนปี 2012 มั้ง แฟนซื้อให้ ตอนนอกก่อนหน้านั้นก็เป็นพวกโซนี่ เป็นพวกโนเกีย แบบที่ว่าบ่ได้เป็นจอแบบนี้ บ่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอ หรือเล่นอินเทอร์เน็ตได้แบบนี้ อินเทอร์เน็ตก็บ่ได้มีง่ายๆ จั่งซี้ จั่งซี้นะ ติดต่ออยู่บ้านแต่กี้ก็ยังได้ใช้การ์ด ซื้ออยู่ร้านจีน ใบละ การ์ดละ 10 ปอนด์ 15 ปอนด์ 20 ปอนด์ โทรเป็นนาที กด 10 นัมเบอร์ แล้วค่อยกดไปฮอดอัน <laughs> เบอร์สิโทรหาเบอร์บ้านหรือเบอร์จั่งซี้นะ แล้วก็ค่อยได้โทรได้คุยกัน สัญญาณดี สัญญาณบ่ดี ตั้งแต่สมัยนั้น ให้เว้าเรื่องว่าแชทคอมพิวเตอร์จั่งซี้ โอ้ย มันยังทันได้โมเดิร์นปานนี้นะคะ ในสมัยนั้นน่ะ บาดพอแม่บ้านพอเริ่มมีไอโฟน เริ่มมี iPhone เริ่มมีตะกี้แชทก็ใช้อิหยังก็ Messenger นะ Messenger ภาษาไทยก็บ่มีอีก มีแต่ภาษาอังกฤษสิคุยกับครอบครัวกับหมู่จั่งซี้ก็ยากยาก สิพิมพ์อีเมลไปก็บ่มีภาษาไทยจั่งซี้นะ งบต้องไปซื้อ คันผู้ใดโมเดิร์นแหน่เขาก็ไปซื้อแป้นพิมพ์ภาษาไทยมาต่อจั่งซั้นซี้แม่บ้านก็ยากบ่ได้นี่จั่งซี้นะ ก็ยังได้ส่งโปสการ์ดกลับเมืองไทยอยู่นะตะกี้ <laughs> มานี่พอมาเปลี่ยนมี iPhone มีมือถือตะกี้ iPhone มาใหม่ๆก็ถ่ายคลิปวิดีโอบ่ได้โดนเด้ ถ่ายได้ประมาณ1 นาทีหรือจั่งซั้นจั่งซี้ถ่ายไปแหน่ก็คุณหน่วยความจำก็เต็มจั่งซี้นะ Facebook ก็แม่บ้านก็เริ่มเล่นตอนปี 2000 ปี 2012นี่ล่ะตั้งแต่เริ่มมีอันมือตอนนั้นคลิป มีมือถือเครื่องแรกที่ว่าอยากใช้อยากเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยโอ้ยยากยากว่าพอมี iPhone ตั้งแต่ iPhone 3พู้นน่ะ iPhone 3 iPhone 4 <laughs> โดนส่ำใดนะ
Two-bed cottage
แต่มาจั่งซี้นะบัดแม่บ้านก็ได้มาเบิ่ง
kitchen and
YouTube
on the ground floor,
ก็เลยมาเห็นเมียฝรั่งอัดคลิป
ensuite bedrooms above.
ตอนนั้นก็เห็นยายนี่ก่อนนั่นล่ะแล้วก็เห็นยายน้อยที่แรกนี่เห็น
This period project done
โอ้ยเห็นผู้ใดก่อนเนาะเป็นผู้ชายลืมชื่อเลาแม่บ้านก็บ่เห็นคลิปเลาโดนแล้วบ่ได้เบิ่งเลาไปหาเที่ยวประเทศนั้นประเทศนี้แล้วเลาก็ลงคลิปให้เบิ่งจั่งซี้นะ
Different stages of the
แม่บ้านก็เลยเออว่าเจ้าของก็อยู่อังกฤษเป็นหยังคือบ่เฮ็ดคลิปวิดีโอลงจั่งซี้นะ หรือยายน้อยเพิ่นก็ที่ว่าเพิ่นอยู่สวีเดนนะ
So
แม่นบ่แม่นสวีเดนหรือสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนนั่นล่ะ
away.
กับแฟนเพิ่นเพิ่นก็ลงคลิปให้เบิ่งซี้แม่บ้านก็มีแรงบันดาลใจในการเฮ็ดคลิปนะ ก็เลยเบิ่งคลิปผู้นั้นคลิปผู้นี้ก็เลยเฮ็ดคลิปก็คลิปแต่ละมื้อแต่ละเว็นเจ้าของนี่ล่ะว่าแม่นคลิปกิน ก็ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วเจ้าของบ่ได้มักสายกินจั่งซี้นะ แม่บ้านมักกินอยู่แต่ว่ากินแล้วมาออกกล้องแม่บ้านคือจั่งเฮามันคือตั้งหน้าตั้งตากินโพดแหมแบบมันขัดกับอันนี้เฮาจั่งซี้นะก็อยากเฮ็ดคลิปกินแล้วเปรี้ยงป้างคือหมู่เพิ่นอยู่แต่ว่ามันเฮ็ดแล้วมันก็บ่นี่ส่ำคลิปไปเที่ยวไปนั่นไปนี่ลางเทื่อก็บ่ได้ดั่งใจ <laughs> อยากถ่ายแหน่ทางผัวกับลูกหน้ายากไปท่าแล้วโอ้ย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไคแหน่อยู่จั่งซี้นะก็แต่ว่าก็โอเคอยู่แต่กี้เพิ่นก็ว่าอิหยังก็ต้องให้คนมันรู้จั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้นะ ตอนแรกแม่บ้านเฮ็ดคลิปใหม่ๆนี่ก็ลุ้นว่าอุ้ยผู้ใดสิกดติดตามอุ้ยมีคนนั่นคอมเมนต์อุ้ยตายแล้วจั่งซั้นจั่งซี้นะแบบแรกๆก็ตื่นอยู่ในคอมเมนต์ตาย้านตาย้านจั่งซี้นะมาเว้าหรือเว้าบ่ม่วนกับเฮาซี้แม่บ้านก็ตื่นอยู่จิตตก แรกๆก็จิตตกอยู่ เอาไปมา ลบถิ่มลบถิ่มเว้ามานั่นมานี่ถิ่มแล้วก็บล็อกบ่หัวซาสิมาด่าอยู่ซื่อสิมาด่ามาเว้าอิหยังไปทั่วกับแม่บ้านก็นี่จั่งซี้นะ
7 years ago.
ก็
I think the new owner
คันสิมาเว้าเรื่องให้ความรู้หมู่เกี่ยวกับ
He's turned into a
การขับรถอยู่อังกฤษมันก็เป็นตั้งแต่
two-story villa facing
แม่บ้านมาอยู่นี่ 2004 แม่บ้านขับรถผ่านตอนปี 2005 นะคะ
really
มันก็หลายปีแล้วแม่บ้านขับรถผ่านระเบียบในการสอบการหยังมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละแต่มันก็เปลี่ยนไปตามปีราคาเท่านั้นเท่านี้ ตั้งแต่แม่บ้านเรียนนั่นชั่วโมงละเท่าใด ชั่วโมงละ10ปอนด์ชั่วโมงละ11 10ปอนด์11ปอนด์จั่งซี้นะเท่านั้นหนึ่งเด้ซุมื้อนี้เท่าใดล่ะ20ประมาณ30ขึ้นแล้วติ หรือแม้แต่ ที่ว่าเฮ็ดวีซ่า มามันก็เปลี่ยนแปลงกันเบิดแล้ว มันก็เปลี่ยน แล้วจั่งซี้นะก็ให้ความรู้เขาบ่ได้หมู่มาถามแม่บ้านก็มันก็เป็นความรู้เก่าๆมันบ่ได้อัปเดตซุมื้อเฮ็ดออนไลน์จั่งซั้นจั่งซี้แม่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดออนไลน์ตั้งแต่สมัยแม่บ้านแม่บ้านก็เขียนกรอกแบบฟอร์มใส่กระดาษไปยื่นกับแฟนจั่งซี้นะ แล้วก็ บานแม้แต่อันว่าเปลี่ยนสัญชาติ British Citizen น่ะ มันก็มีสอบมีหยังอยู่นี่ล่ะแต่ว่าซุมื้อนี้แม่บ้านฟังเบิ่งนี่ แม้แต่ต่อวีซ่าของแม่บ้านต่อวีซ่าแต่ละปีแต่กี้ก็400-500จั่งซี้แหม400-500ปอนด์ บาดมาวีซ่าถาวรมา700หรือ800ปอนด์แล้ววีซ่าถา วีซ่าถาวรจำบ่ได้ว่าเสียเท่าใดเพราะบ้านเป็นผู้เสีย แต่ว่าจำได้ว่าบาดนี้ก็เปลี่ยนเป็น British Citizen เปลี่ยนสัญชาติ ก็เสียอยู่ประมาณ700-800จั่งซี้บ่ถึงพันจั่งซี้นะซุมื้อนี้อู้ย2,000กว่าจั่งซั้นจั่งซี้แพงนะคะแพงแพงมาก แม่บ้านก็เปลี่ยนสัญชาติตอนปี 2007 หลังจากมีลูกนั่นล่ะ ก็เฮ็ดตามสเต็ปไปมาอยู่ใหม่ๆ ก็มาในนาม วีซ่าคู่หมั้นพอได้แต่งงานก็เปลี่ยนวีซ่าได้อยู่2ปี พอเปลี่ยนได้2ปีก็ มา เปลี่ยนวีซ่าเป็น permanent คืออยู่ถาวร ได้วีซ่าถาวร หลังจาก นั้นเลยก็เลยเปลี่ยนเป็นก็เลยมาขอเป็นเปลี่ยนสัญชาติ คำว่าเปลี่ยนสัญชาติแม่บ้านก็ยังมีไทยพาสปอร์ตคือเก่านะคะแม่บ้านก็ยังต่อไทยพาสปอร์ตคือเก่าอยู่ ก็มีพาสปอร์ตไทยมีพาสปอร์ตอังกฤษ แต่ว่าพาสปอร์ตไทยก็ยังเป็นนามสกุลไทยคือเก่าอยู่บ่ได้เปลี่ยนเพราะว่าแม่บ้านเคยถามแล้วเฮ็ดจั่งใด <laughs> เขาบอกว่าต้องเอา ไปเปลี่ยน จากเอกสารภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย <laughs> มันหลายอย่างจังซี้นะโอ้ยเศร้าๆก็เลยใส่พาสปอร์ต อยู่นี่ก็ใส่พาสปอร์ตอังกฤษเพราะว่ามันนามสกุลนี่คันกลับเมืองไทยคันบ่ได้กลับโดนก็ใส่พาสปอร์ตอังกฤษ แต่ว่าคันเขาอยากได้พาสปอร์ตไทยแม่บ้านก็มีพาสปอร์ตไทยเขาจั่งซี้นะก็แล้วแต่ว่ามันก็มียากจักหน่อยเพราะว่าลูกเฮาคันนั่งเครื่องบิน เพิ่นว่าเป็นแม่แม่เพิ่นคนละนามสกุลจั่งซี้นะคันเอาพาสปอร์ตอังกฤษนามสกุลเดียวกันว่าเป็นแม่มันก็โอเค มันก็ง่ายจั่งซี้นะหลายๆอย่าง นี่นะคะก็คือประวัติคร่าวๆ <laughs> ว่าอยู่นี่โดนแล้วแล้วก็ ตั้งแต่มาก็เริ่มเฮ็ดงานเลยนะคะก็พอดีมีเพื่อนคนไทยอยู่นี่หลายก็เลยเริ่มเฮ็ดงานก็เริ่มที่แรกก็งาน basic job คือผู้อื่นเพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะเพราะว่าภาษาเราก็บ่เก่ง แม่บ้านก็เฮ็ดงานทำความสะอาด หอพักนักศึกษาแถว University
100,000 troops, tanks and missiles at the
ก็ นั่งรถโดยสารไปทำงานตั้งแต่บ้านพอพี่เพิ่นขับรถผ่านแม่บ้านก็ออกเงินค่าน้ำมันนั่งรถไปเฮ็ดงานกับเพิ่นเพิ่นเฮ็ดงานอยู่หม้องเดียวกัน
International correspondent
หลังจากเฮ็ดงานอยู่
from Kiev. Ukrainians have long
อันที่ว่าหอพักนักศึกษานั่น ช่วงนั้นแม่บ้านก็ยังเรียนภาษาอังกฤษนะคะ มาก็มาเรียนภาษาอังกฤษเอาความรู้เรียน การเรียนรู้การใช้ชีวิตอยู่นี่นั่นล่ะเข้าโรงเรียนก็ไปเรียนภาษาอังกฤษกับหมู่คนไทยเพิ่นนำกันนี่ล่ะก็ไปเรียน
Diplomacy builds too.
เฮ็ดได้อยู่2 ปีนี่ล่ะประมาณ2ปี แฟนก็สิจ่มแต่ว่าภาษาอังกฤษแม่บ้านบ่พัฒนา บ่ไปไสมาไสตอนช่วงนั้นพ่อบ้านเลาก็ออกเรือ แฟนแม่บ้านเลาเป็นทหารเรือนะคะเลาเป็นทหารเรือ
Not only for Ukraine, but
ทหารเรือดำน้ำยามเลากลับมา
to
เลาก็สิว่าภาษาอังกฤษแม่บ้านบ่พัฒนาเพราะว่าไปทำงานก็มีแต่คนไทย
Along with
เว้าก็เว้าภาษาไทยจั่งซี้นะเว้าแต่ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็เว้าบ่หลายก็เลยบ่เก่งบ่ได้พัฒนาบ่ได้เว้ากับผู้ใด เพราะว่าไปเฮ็ดงานก็ ยามช่วงทำงานก็คือนักเรียนเขาก็บ่ได้อยู่หอเราก็ไปทำความสะอาดห้องครัวห้องน้ำให้เขา แล้วก็ดูดฝุ่น อัน corridor ให้เขาจั่งซี้นะ แม่บ้านก็เลยเปลี่ยนงาน เปลี่ยนงานใหม่มาเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาล เพราะว่าอยากเว้ากับคนหลายขึ้น ตอนนี้หน้าที่ในโรงพยาบาลก็เปลี่ยนไปหลายแล้วนะคะ ตอนก็ย้ายมา เฮ็ดโรงพยาบาลตอนปี 2006 ปี 2006ย้ายมา ปี 2006ย้ายมาเฮ็ดงานโรงพยาบาล ตอนนั้นมันมีตำแหน่งเขาเอิ้น ward orderly คล้ายๆเฮ็ดงานคือเป็นผู้ช่วยในห้องครัวนำคือแบบว่าเขาก็สิมี housekeeper เสิร์ฟอาหาร ตอนนั้นเราก็มีหน้าที่ไปช่วยเสิร์ฟอาหารเช้า เสิร์ฟอาหารเช้าเสิร์ฟชากาแฟ เก็บถ้วยเก็บจาน เอาจักเกลือเหยือกน้ำไปให้ แล้วก็ทำความสะอาดจั่งซี้นะซุมื้อนี้มันสิเปลี่ยนเขาหน้าที่มันเปลี่ยนไปหลายที่แม่บ้านไปเห็นนะอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้
Assault.
ก็เฮ็ดได้อยู่2 ปี 2 ปีกว่า ก็เลยมาท้องนั่นล่ะท้องแมทธิวตอนท้องก็เฮ็ดงานจนฮอดเดือนที่7ค่อยเซาท้องใหญ่ๆก้มก็บ่ได้ <laughs> มันเฒ่าท้องจั่งซี้นะ ก็จนท้อง ปี2008ก็คลอดลูกแม่นบ่ล่ะตอนท้องก็ยังเฮ็ดงานอยู่ บัดพอคลอดแล้วก็เลี้ยงลูกอยู่บ้าน เลี้ยงลูกอยู่บ้าน ก็ สามีก็บ่ค่อยอยู่บ้านดอกก็ไปๆมาๆออกเรือ2 เดือนแหน่กลับมาบ้าน4-5อาทิตย์จั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้นะสลับไปจั่งซี้ล่ะ ช่วงเลาอยู่บนอันในออฟฟิศก็อยู่ออฟฟิศช่วงที่เลาออกเรือก็ออกเรือจั่งซี้นะบัดนี้ก็ ตอนฝากท้องฝากหยังนี่แม่บ้านไปเองเบิดนะคะบ่ได้ว่ามีสามีพาไปนั่นไปนี่บ่ได้เป็นบ่ได้นี่แม่บ้านเพิ่งลำแข้งเจ้าของเบิดนะคะที่ว่าอยากขับรถเป็นไวๆนั่นเพราะว่าสามีบ่อยู่บ้าน แม่บ้านก็เลยอยากแบบ สิไปไสล่ะสิไปเพิ่งหมู่แม้แต่ว่าเพื่อนคนไทยเพิ่นก็ว่าอยากไปชอปปิงเพิ่นก็สิให้แฟนพาไปแต่แม่บ้านเกรงใจจั่งซี้นะแม่บ้านก็อยากขับรถผ่านเป็นไวๆสิได้ไปหาซื้อกับข้าวได้ไปนั่นไปนี่เอาเองจั่งซี้นะพอผ่านแล้วก็สำบายก็ขับรถไปเฮ็ดงานเลยจั่งซี้นะประมาณนี้ ช่วงอยู่บ้านเลี้ยงลูกก็เลี้ยงลูกก็พาลูกไปนั่นไปนี่ก็อยู่ผู้เดียวละว่านจนแม้แต่บัดนี้ก็ท้องโซฟีท้องที่สองห่างกันก็ท้อง จนแม้แต่ลูกเข้าโรงเรียนก็ ไปติดต่อโรงเรียนเอง แฟนบ่อยู่ แม้แต่ลูกป่วยก็พาไปโรงบาลไปเฮ็ดเอาเองเบิดไป เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างจนคิดว่า เออว่ากูมาอยู่เฮ็ดอิหยังอยู่นี่วะจั่งซี้นะ <laughs> แบบ มีแต่เงินเข้าบัญชีผัวก็บ่เห็นท้องแล้วก็ พอท้องพอมีท้องก็ออกเรืออีกจั่งซี้เลี้ยงลูกอยู่บ้านผู้เดียวจั่งซี้นะ จนคิดว่าจนเขาเข้าใจว่าแม่บ้านเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวว่าบ่มีผัวว่าซั้น <laughs> พาลูกก็ไปแต่โรงเรียน ไปส่งลูกก็มีแต่เราไปรับไปส่งบ่เคยเห็นผัวเราจนเขาถามว่า จนเขาคิดว่าแม่บ้านเป็นบ่มีผัว <laughs> ว่าง่ายแม่บ้านเลยว่าฉันมีอยู่ฉันมีผัวอยู่ แม่บ้านเลยยามพ่อบ้านกลับมาแม่บ้านเลยเว้าสู่ฟังเลาก็เลยไปส่งลูกไปรับลองเบิ่งว่าเลาก็ <laughs> ซี้นะเพิ่นก็ว่า ประมาณนี้นะคะนี่ล่ะชีวิตของแม่บ้านอยู่นี่ที่ว่าเห็นคือจั่งซั้นจั่งซี้แท้ ยาม หลังจาก พอลูกเข้าโรงเรียนเริ่มนั่นนี่แบบพ่อบ้านเลา ก็คือว่าออกอาจสิออกเรืออยู่ 18 เดือน มาเฮ็ดงานออฟฟิศอยู่ปีเกือบ2 ปีจั่งซี้นะก็ออกเรืออยู่ออฟฟิศออกมันก็สิสลับอยู่จั่งซี้นะสลับอยู่จั่งซี้คันออกเรือออกหยัง แต่ช่วงที่โดยที่บ่มีลูกนั่นพ่อบ้านเลาไปเฮ็ดงานอยู่สกอตแลนด์แม่บ้านก็อยู่นี่ผู้เดียวก็เที่ยวไปหากันเอาจั่งซี้นะตั้งแต่ทันได้มีลูกนะแม่บ้านก็ยังเฮ็ดงานอยู่นี่ หลายอย่างนะคะชีวิตอยู่นี่แบบสู้แบบสู้แบบนี้นะ ตอนนี้พ่อบ้านเลาก็อยู่ออฟฟิศเลาก็สิใกล้เกษียณแล้วนะคะเพราะตอนก่อนหน้า
All the waiting for
สองสี่
report,
ปีก่อนหน้านั้นแม่บ้านบอกพ่อบ้านแล้วว่า
situation?
บ้านนี้เธอย้ายไปไสฉัน
Report, I think there is universal recognition
สิบ่อยู่บ้านเลี้ยงลูกแล้วตั้งแต่ 6 5 ปีที่แล้วแล้วแม่บ้านก็ว่าฉันพอแล้วฉันเลี้ยงลูกอยู่ผู้เดียว
politics, this report
คันเธอย้ายไปไสบัดฉันสิพาลูกย้ายไปนำจั่งซี้นะเลาก็เลยพยายามเฮ็ดขอหัวหน้าว่าอยู่ใกล้ๆแถวนี้บ่ไกลเออก็ยัง
Now
lucky เลาก็ยังได้อยู่ Plymouth จั่งซี้นะบ่ได้นี่
minimal
เลาก็ใกล้สิเกษียณแล้วนะคะ
There is
<laughs> อีกปีหน้าเลาก็สิเกษียณแล้ว
that the whole affair
อยู่นำกันมาหลายปีแล้วนะคะ 18 ปีแล้วนะคะ
longer, isn't published in full, that could
ก็ ตอนนี้หลังจากเฮ็ดงานโรงพยาบาล
This is something that's shared among both
เว้าสลับกันเนาะหลังจากเฮ็ดงานโรงพยาบาลพอมีลูกคลอดลูกปั๊บ
MP, the Tory
อยู่เลี้ยงลูก
Holloway today
ก็บ่สามารถสิกลับไปเฮ็ดงานได้อีกเพราะบ่มีคนเลี้ยงลูกให้สิเอาลูกไปเข้าเนอร์เซอรี่ก็บ่คุ้มค่าจั่งซี้นะ
More critical
แม่บ้านก็เลย
Ellwood say that any kind of redacted report
บ่ได้กลับไปเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลคือเก่าบัดนี้ก็ท่าจนลูกเข้าเนอร์เซอรี่
say now anything other than the
ก็เลยหาเหลียวเบิ่งงานว่าสิเฮ็ดงานหยังดีใครแบบว่าอยู่เรือนลูกก็เริ่มนี่แล้ว ตอนช่วงที่ว่าลูกยังน้อยๆเลี้ยงลูกสิแม่บ้านก็ยังไปเรียนนะคะแม่บ้านก็ไปเรียน childcare ไปเรียนนั่นเรียนนี่แบบ
Rains from
เปิดหูเปิดตาแบบเอาลูกไปเข้าเนอร์เซอรี่ที่เขาจ้างอันนี้ล่ะแล้วก็เจ้าของก็ไปเปิดหูเปิดตาไปเครื่องมือก็เอาว่าซั่นเถาะ
workers have been
อาทิตย์ละสองเทื่อจั่งซี้หลังจากนั้นก็เวลากับลูกคือเก่า
Concerns have been
บัดนี้พอลูกเข้าแล้วแม่บ้านก็เลยไปเฮ็ดงานเห็นเพื่อนคนไทยเพิ่นเฮ็ดนี่ล่ะเพิ่นก็มีติดต่อให้ก็เลยไปติดต่อกับเอเจนซีกับบริษัทเป็นเฮ็ดงานที่ว่าทำความสะอาดตามบ้าน
and pedestrians
ก็สิมีลูกค้าให้เราไปติดต่อโทรเขาก็สิติดต่อหาลูกค้าเขาสิติดต่อมาหาเอเจนซีเรานี่ล่ะเอเจนซีก็สิว่ามันอยู่แถว area นี้เพราะว่าแม่บ้านก็สิบอกว่าฉันสิเฮ็ดอยู่แถวนี้บ่เฮ็ดไกลบ้านเพราะว่าลูกจั่งซั้นจั่งซี้นะก็ให้เราไปคุยเอาว่าสิตกลงกันว่าเฮ็ดมื้อใดมื้อใดจักชั่วโมงจั่งซั้นจั่งซี้นะ cash in hand
Researchers in Oxford are
แต่ว่าก็ถูกต้องตามกฎหมายนะมีประกันมีนั่นมีนี่จั่งซี้นะมีประวัติสอบประวัติบ่ได้ว่าเป็น private อิหยังเป็นบริษัทนี่แหละเฮ็ดอยู่ในต่อจากบริษัท
Catherine Burns has
พอหลังจากนั้น ก็เลยมีเหตุการณ์ที่ว่าป่วยอิหยังนี่ล่ะแม่บ้านเข้าโรงพยาบาลก็เลยอยากเปลี่ยนหางานประจำเฮ็ด พอดี พ่อบ้านก็ สิ ได้ออกเรืออีกจั่งซี้นะก็สิได้ออกเรือไปอีก แม่บ้านก็เลยไปสมัครงานอยู่แคนเฮาส์ใกล้ๆบ้านไปเป็นพนักงานอยู่ใน เป็นทั้งทำความสะอาดทั้งอยู่ในโรง เครื่องซักผ้า laundry ทั้งอยู่ในห้องครัวไปล้างถ้วย <laughs> เฮ็ดจันทร์ถึงศุกร์9 โมงเช้าฮอดบ่าย 3จั่งซี้นะมื้อละ6 ชั่วโมง บัดนี้ก็ ตอนนั้นก็ โอ้ก่อนหน้านั้นที่ว่าเฮ็ดงานทำความสะอาดตามบ้านแม่บ้านเลยไปสมัครเป็น care อันอยู่กับเอเจนซี่ก็ลองเฮ็ดลองเบิ่งอยู่ บาดพอเฮ็ดลองเบิ่งได้คราวหนึ่งก็กำลังดีดี พ่อบ้านเลาเลยได้ออกเรือแม่บ้านก็เลยหางานใหม่เฮ็ดงานประจำก็เลยได้เฮ็ดแถวบ้าน ก็ยามมื้อเช้าก็ไปส่งลูกก็ฟ้าวไปเฮ็ดงาน <laughs> เลิกงานแล้วฟ้าวกลับมารับเอาลูกจั่งซี้นะ บัดนี้ก็เฮ็ดอยู่นี่เป็นปีเป็นปี กลับไปเมืองไทยกลับมาพ่อบ้านเลาก็ว่าเลาสิบ่ได้ออกเรือเลาสิได้อยู่ฝั่งซี้นะ แม่บ้านก็เลยว่าซั้นก็ฉันสิกลับไปเฮ็ดงาน care เดะตอนช่วง กลับไปเฮ็ดงาน care เธอสิมาสินี่โอเคแม่นบ่จั่งซี้นะก็เลยแม่บ้านก็เลยออกจากงานที่อยู่หั้นก็สมัครเป็นงาน care กลับไปงานเก่า บัดนี้ก็แม่บ้านก็ลองเฮ็ดลองเบิ่งระหว่างเฮ็ดงาน care แม่บ้านก็ไปเฮ็ดงานอยู่เนอร์เซอรี่พร้อมเพราะมันเป็นเอเจนซี่ ก็เรียนจบเรียน NVQ 2แล้วก็ตอนที่ว่าเฮ็ดงาน care ก็ได้เรียน NVQ Carer คือกัน2ก็เลยจบอยู่ในหั้น บัดนี้ก็ เฮ็ดได้มา4-5 ปีก็แฟนลางเทื่อคัน แต่กี้ก็ยังอยู่ลูกก็ยังอยู่โรงเรียนอันนี้นะเราก็เอาลูกไปฝากหมู่ให้เขาย่างให้ลูกย่างไปโรงเรียนเองได้จั่งซี้นะเราก็กลับมาเฮ็ดงานกลางวันจั่งซี้มันก็บ่มีปัญหา บัดนี้ก็ พอเฮ็ดได้4-5 ปีก็เริ่มเห็นอิ่มตัวจั่งซี้นะอยากหาอะไรที่มันท้าทายแหน่จักหน่อย พอดีมีหมู่เพิ่นสมัครหมู่ฝรั่งนำกันนี่ล่ะที่รู้จักกัน เขาสมัครเฮ็ดงานอยู่โรงเขาไปสมัครงานโรงพยาบาลแม่บ้านก็เลยถามว่าสมัครจั่งใดเฮ็ดจั่งใดก็เลยไปสมัครก็เลยได้งานโรงพยาบาลนี่ล่ะค่ะก็เฮ็ดมาได้3 ปีแล้ว ก็เป็น Healthcare Assistant Care Support Worker เฮ็ดคู่กับคล้ายๆว่าเป็นผู้ช่วยนางพยาบาลนั่นล่ะก็เฮ็ดเขาก็สิสอนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เบิดนั่นล่ะ บ่ได้จ่ายแต่ยากับฉีดยา <laughs> <laughs> เขาก็สิสอนเทิงใส่ถุงเยี่ยว เขาก็สอนเปลี่ยนถุงขี้ก็สอน เปลี่ยนสอนไปเบิดซุแนว <laughs> แม้แต่สอนอัน NG อันท่อจมูกก็สอนไปเบิดนั่นล่ะ อันที่แต่ว่าบ่ได้ว่าใส่ท่อเดะ ซอยดึงน้ำอิหยังออกจากจมูกเขานั่นเขาก็สอนจั่งซี้นะคันเขาบ่มีถุงออกมาจากจมูก หลายอย่าง นี่นะคะคือแนะนำตัว <laughs> แม่บ้านก็มาอยู่นี่โดนแล้วนะคะโดนแล้วบ่ได้เป็นเมียฝรั่งฮอตเฮิร์ตอิหยังดอกบ่ได้มาแต่งตัวอิหยังดอกมาขายของอยู่นะคะมักเป็นแม่ค้าอยู่แต่ว่าบ่มีโอกาสได้มาเฮ็ดจั่งซั้นเห็นหมู่เพิ่นขายจั่งซี้ก็ดีอยู่ก็อยากเฮ็ดอยู่แต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้มันบ่มีเวลาจั่งซี้นะแล้วก็หลายๆอย่าง ให้ว่าอยู่ร้อยเอ็ดแต่ว่าก็เรียนหนังสืออยู่อีกอำเภอหนึ่งแต่อยู่เมยวดี แต่ว่าก็เรียนอยู่โพนทองพอจบแล้วก็ไปต่อราชภัฏจบราชภัฏจบ
Good afternoon.
เอกบัญชี
A stormy weekend for the UK.
แต่ว่า ก็บ่ได้ใช้ ได้เฮ็ดงานอยู่ปีสองปีนี่มั้ง
Have across the north of Scotland,
<laughs> เฮ็ดงานอยู่ปีสองปีเกี่ยวกับบัญชีเจ้าของหลังจากนั้นก็บ่ได้นี่
following a very
รู้อย่างนี้ไปเรียนเอกภาษาอังกฤษดีกว่าเนาะแม่นบ่
really badly affect
ก็มาพ้อแฟนนะคะจับพลัดจับผลูมาก็เลยได้มาพ้อแฟนนั่นล่ะตอนพ้อแฟนก็อายุ25ปีนะคะ
force for this
25 26ก็มาแต่งงานจั่งซี้นะวาสนามั้งสิได้มาอยู่จั่งซี้จั่งซี้นะได้มาอยู่ไกลพี่ไกลน้อง
Blanket yellow warning stands across the rest
ก็ต้องอดทนล่ะค่ะเพราะว่าเราก็มีครอบมีครัวอยู่นี่แล้วจั่งซี้นะคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่บ่ก็คิดฮอด ลึกๆในใจมันก็คิดฮอดอยู่ลางเทื่อก็ฝันถึงกันนั่นกันนี่มันก็มีความคิดฮอดอยู่นั่นล่ะ
We will see
แต่ว่าเราก็ต้องอยู่ให้ได้ทนให้ได้แล้วก็เรามันก็มีความสุขกับครอบครัวนั่นล่ะมันค่อยอยู่ได้แม่นบ่คนเราคันมาอยู่ไกลบ้านคันครอบครัวบ่มีความสุขมันก็อยู่บ่ได้ดอกมันก็อยู่ยากแต่เราก็มีความสุขเกี่ยวกับลูกกับสามีเรานี่ล่ะนี่ล่ะค่ะประวัติ
Cooler in the
อันยาวนาน <laughs>
Scotland and Northern Ireland, maybe
แม้แต่วีซ่าเบิดอายุแฟนบ่อยู่
down there. What a contrast to earlier
แฟนออกเรือต่อวีซ่าต่อวีซ่าแล้วใส่ฟอร์มผิดเขาตีกลับมา โอ้ยหลายเรื่องนะคะแม่บ้านต้องสู้ด้วยเจ้าของเองแฟนก็บ่อยู่แฟนอยู่อเมริกาอยู่ซี้นะ
sunshine and mild winds.
อีก 15มื้อวีซ่าก็สิเบิดอายุอ๋อสิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะก็
By the into Northern
มีคนพาเฮ็ดติดต่อกับอันนี้ล่ะแม่บ้านก็ไปติดต่อหน่วยงานแฟนให้เขาซอยเฮาจั่งซี้นะโอ้ยหลายอย่างค่ะหลายอย่างในการใช้ชีวิตอยู่นี่
This low, Storm Corrie,
ก็โอเคนะคะก็พอรู้เนาะว่าแม่บ้านเฮ็ดคลิปมาโดนแล้วก็บ่ได้มีอะไรพิเศษดอก ธรรมดานะคะ สู้ชีวิตค่ะเป็นคนสู้ชีวิตก็ยังสู้กันต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนคือกันแม่บ้านก็อัดคลิปก็หวังว่าสิเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆในการค้นหาตัวเอง <laughs> สู่ชีวิตนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ สวัสดีค่ะ